กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ศิรสิทธิ์ เลิศด้วยลาภ ผู้แทนราษฎรนครราชสีมาเขตอำเภอปากช่องพรรคเพื่อไทย ผมต้องขอกราบขอบพระคุณครับที่ผมนั้นได้มีโอกาสเข้ามายัง สัปยสภาสถานที่ก่อสร้างด้วยเนื้อที่หนึ่งร้อยยี่สิบสามไร่หนึ่งงาน มีห้องประชุมสุริยันและจันทา ท่านประธานที่เคารพครับผมเดินกับท่านสสวันอยู่บำรุงหลงอยู่เป็นประจำมันกว้างมาก ท่านประธานครับ ผมอดคิดไม่ได้ว่า สภาแห่งนี้นั้นพี่น้องประชาชนคนทั้งประเทศเสียภาษี มาใช้ในการก่อสร้างผมหวังเหลือเกินนะครับว่า สภาแห่งนี้นั้น จะใช้ ในการแก้ปัญหาของพี่น้องประชาชนอย่างสมประโยชน์ ท่านประธานครับ ผมอ่านร่างพระราชบัญญัติ งบประมาณรายจ่ายปีงบประมาณ สองพันห้าร้อย หกสิบสี่ ในครั้งนี้ ท่านประธานครับ หน้าที่สองข้อที่สองบรรทัดที่เจ็ด นโยบายร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งรัฐบาลนั้นคำนึงถึงการดำเนิน การภารกิจ ขับเคลื่อนการพัฒนาประเทศ เน้นแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์แห่งชาติ มีแผนพัฒนาเศรษฐกิจ และสังคมแห่งชาติ ท่านประธานครับ ผมอ่านแล้วเหมือนกับว่า นู่นนี่นั่น ดูสวยหรูเหลือเกินครับ แต่ผม คิดว่านโยบายที่ร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มันไม่ได้ตอบโจทย์ แก้ปัญหาของพี่น้องประชาชนคนทั้งประเทศแต่อย่างใด ท่านประธานครับผมยกตัวอย่าง คนไทยทั้งประเทศเขายากลำบากอย่างไร ยกตัวอย่างชาวอำเภอปากช่องครับ พี่น้องชาวอำเภอปากช่องนั้นส่วนใหญ่ มีอาชีพเกษตรกร หาอยู่หากินมันลำบากเหลือเกินครับท่านประธาน ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ราคาพืชผลทางการเกษตรก็ตกต่ำ ต้นทุนการผลิตก็สูง ยิ่งเลวร้ายไปกว่านั้นครับท่านประธานครับ ม้าที่เลี้ยงอยู่ก็มีโรคภัยไข้เจ็บเข้ามาตายเป็นเบื่อ มีศัตรูพืช ใบด่างในมันสำปะหลัง หนอนกระทู้กัดกินต้นข้าวโพดยืนต้นตายท่านประธานครับตอนนี้ ค่าเยียวยาชดเชยก็ยังได้ไม่ครอบคลุมทุกพื้นที่ จากนั้น ได้รับผลกระทบจาก การระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า อีกสลบเหมือดนะครับท่านประธานครับพี่น้องประชาชนทั้งประเทศเดือดร้อนแสนสาหัส ท่านประธานครับถึงวันนี้ผม เข้าใจดีนะครับว่า พี่น้องประชาชนนั้นเขาผูกคอตายเป็นรายวันเท่าที่ผ่านมาเป็นอย่างไรเพราะเขาลำบากครับ ท่านประธานครับปัจจัยสำคัญที่สุดในการประกอบอาชีพเกษตรกรนั้นคือ ที่ดินทำกิน และวันนี้พี่น้องคนไทยทั้งประเทศครับเป็นเกษตรกรซะส่วนใหญ่ พี่น้องประชาชนชาวไทย โดยเฉพาะ พี่น้องประชาชนชาวบ้านฝายมอนตำบลหนองสาหร่าย พี่น้องประชาชน ชาวบ้านทุ่งข้าวฟ่างคลองหินลับตำบลวังไส และยังมีชาวตำบลจันทึกชาวตำบลคลองม่วงและอีกหลายตำบลครับท่านประธานครับ ไม่มีที่ทำกิน ต้องอาศัยที่ทหารทำกิน วันดีคืนดีทหารก็มาไล่ออกจากพื้นที่ ที่ผ่านมาครับท่านประธานผมยกตัวอย่างพี่น้องชาว ฝายมอนตำบลหนองสลายนั้น เขาได้รับหนังสือ กรมการสัตว์ทหารบกให้ออกภายในวันที่สามสิบเอ็ดมกราคม ท่านประธานครับเขาเป็นคนไทยไม่ใช่พม่าจะให้เขาออกไปไหนเขาก็ทำกินมาตั้งนมนาน วันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณครับท่านสสประเสริฐจันทระหลวงทอง ท่านประธานครับ ท่านเป็นกรรมาธิการการทหารได้นำเรื่องเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนชาวตำบลหนองสลาย เข้าสู่ห้องกรรมาธิการการทหาร ท่านประธานครับ ยุติโดย ไม่ต้องออกไปจากพื้นที่ให้อยู่ไปก่อนจนกว่า จะมีการพิจารณาใหม่ ท่านประธานครับผมไม่เข้าใจว่าทำไม ทหารนั้น ไม่คืนพื้นที่ให้กับกรมธนารักษ์หรือราชพัสดุ ทั้งประเทศครับจะได้เก็บรายได้ เก็บรายได้ให้พัฒนาประเทศได้ท่านประธานครับงบประมาณขอให้มาดูที่กระทรวงการคลัง จาก สองแสนหกหมื่นแปดพัน เจ็ดร้อยสิบแปด ล้านบาทมันก็จะได้เพิ่มขึ้นกว่านี้ ท่าน ประธานครับผมมองดูแล้วมันเกิดความเหลื่อมล้ำ ไม่เกิดความเสมอภาค ในพื้นที่ของผมครับและผมเชื่อว่าทั้งประเทศ ของทหารนั้นได้มีการจัดขายให้กับข้าราชการ ได้มีโครงการจัดทำโครงการบ้านธนรักษ์สำหรับข้าราชการ และลูกจ้างกองทัพบก ตลอดทั้งหน่วยงานข้าราชการอื่นด้วยครับ โดยกรมพลาธิการทหารบก บนพื้นที่ราชพัสดุ แบ่งเลข ทะเบียนนมสองห้าสามเก้า ตำบลหนองสาหร่ายอำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา ตรงนี้เป็นที่ทำเลดีใจกลางเมืองปากช่อง มีเนื้อที่ที่จัดทำโครงการนั้น หนึ่งร้อย หกสิบห้าไร่ แปดสิบหกตารางวา จัดเป็นยูนิคสามร้อยห้าสิบสามยูนิค ท่านประธานครับจัดให้ข้าราชการอยู่ โดยส่วนตัวนั้นผมไม่ได้คัดค้านหรือตำหนิ ขัดขวางแต่อย่างใดครับ ข้าราชการคือข้าของแผ่นดิน ทำงานเพื่อประเทศชาติทำงานเพื่อประชาชน มีบ้านสักหนึ่งหลังผมเห็นด้วยครับไม่ได้ขัดขืนไม่ได้เห็นด้วย แต่เพียงว่า อยากจะให้ทหารคืนพื้นที่ให้กับกรมธนารักษ์ ให้กรมธนารักษ์นั้นจัดเก็บ แล้วจัดแบ่งให้กับพี่น้อง ที่ยากจนตาสีตาสายายมียามา ได้มีที่ทำกินของที่ทหารเพื่อนำเงินมาเข้ากับกระทรวงการคลัง เพื่อใช้พัฒนาประเทศ ต่อไป ท่านประธานครับเป็นรายได้ที่มหาศาลถ้าจัดเก็บ ทั้งประเทศผมเชื่อว่าทั้งประเทศนั้นมีที่ พี่น้องประชาชนทำกินในที่ทหารมากมาย ท่านประธานที่เคารพครับวันนี้ ผมดีใจมากครับ ท่านพลเอก ประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี ท่านเป็นคนโคราช ท่านมักจะเดินส่งมินิฮาร์ทบอกความรักของพี่น้องประชาชน ชาวโคราชบ้านผม ช่วยแก้ไขเรื่องนี้เถอะครับ ผมฝากนะครับ อีกเรื่องหนึ่ง ที่ทหาร ของบ้านทรัพย์หินแก้วตำบลจันทึกครับ เป็นหมู่บ้านใหญ่ ประชาชนเขาอยู่ ตั้งแต่นมนาน ผู้ใหญ่บ้านอยู่ตั้งแต่หนุ่มจนแก่ เป็นที่ทหารครับไม่มีปัญหาเรื่องขับไล่ แต่ทหารไม่ยอมให้ใช้ไฟ ในที่ที่พี่น้องประชาชน หาอยู่หากินด้วยความยากลำบาก ท่าน นายกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครับ ท่านได้ยินไหมครับท่านครับ ขอให้ช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ชาวจันทึกด้วยนะครับผมฝากไว้ตรงนี้ อีกปัญหาหนึ่งที่ผมเห็นว่าร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ ไม่ตอบโจทย์ กับความยากจนของคนทั้งประเทศนั้น ยกตัวอย่างเช่นนี้ครับอีกตัวอย่างหนึ่งประชาชนริมอ่างคลองไผ่ อยู่มาหลายชั่วอายุคน อยู่ๆมีศาลมาแปะ หมายศาลว่าให้ต้องออกภายในสามสิบวันจะให้เขาไปอยู่ไหนครับท่านประธานครับเขาอยู่ตั้งแต่ปู่ย่าตาทวด ผมต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับท่านประธานกรรมาธิการ การเกษตรและสหกรณ์ขออภัยที่เอ่ยนาม ถือว่าไม่เป็นไรนะครับท่านประธานกันตะวัน ท่านประธานครับท่านนำเรื่องเข้าสู่กรรมาธิการแล้วหารือผลสรุปว่า ให้พี่น้องประชาชนที่อาศัยอยู่ในที่ชลประทานให้อยู่ต่อก่อนแล้วจะจัดสรรที่ดินให้ทำกินต่อไป ผมขออนุญาตนะครับมาดูงบประมาณของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ผมขอเทียบ ปีหกสิบสามและปีหกสิบสี่ มันจะได้เข้าใจง่าย หกสิบสามนั้น หนึ่งแสนแปดพัน เจ็ดสิบสี่จุดสอง ล้านบาท ส่วนปีหกสิบสี่นั้น หนึ่งแสน หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้า ล้านบาท คิดเปอร์เซ็นต์ ให้เข้าใจง่ายๆ สี่เปอร์เซ็นต์ กว่าๆ ถือว่าน้อยเกินไปครับท่านประธาน กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นั้นถือว่าเป็นกระทรวงใหญ่ จำเป็นต้องช่วยเหลือพี่น้องประชาชนชาวเกษตรกรเพราะประเทศเราเป็นอาชีพเกษตรกรมาก ท่านประธานครับ ควรจะเพิ่มสัก สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จัดที่ทำกินให้กับพี่น้องประชาชนที่อาศัยอยู่ริมอ่าง ที่ชลประทานและหาอาชีพให้เขา ท่านประธานครับ ผมขอ แสดงความคิดเห็นกับงบประมาณกระทรวงกลาโหมสักนิดหนึ่ง นับตั้งแต่ปี หกสิบสาม งบประมาณ สองแสนสามหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า ล้านบาท หกสิบสี่ สองหมื่นสองพันสามร้อย สี่ร้อยหกสิบสาม ล้านบาท ท่านประธานครับคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ ลด สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ลดไหมลดครับแต่มันลดน้อยเกินไป พี่น้องจันทึกบางไทรคลองม่วงขนงพระและหนองสาหร่าย ตลอดทั้งทุกตำบลในเขตอำเภอปากช่องและ ทั้งประเทศครับเขาไม่อยากได้อาวุธยุทโธปกรณ์นะครับ เขาอยากได้ที่ทำกินอยากมีชีวิตที่ดีขึ้น ผมจึงเห็นว่า ร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ ไม่ได้ตอบโจทย์ความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนคนทั้งประเทศ ผมเห็นว่าขอให้รัฐบาลพิจารณาใหม่เพิ่มความรอบคอบมากกว่านี้ขอบคุณครับ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิป กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดทุกการติดตามรับชม ดูจบอย่าลืมคอมเมนต์เพื่อการปรับปรุงให้ดีขึ้น ขอบคุณครับ